เอาละครับก็สวัสดีชาว Last Chaos ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตีเร็วเนาะพอดีมีคนขอมาเยอะนะครับ โอเคครับขั้นแรกครับก็จะเลือกตรง option นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เราต้องติ๊กโจมตีต่อเนื่องครับสำหรับตีสดนะ ตีไวแล้วก็ตีสดนะครับ ครับลองดูครับว่าตอนนี้ความเร็วเราจะอยู่ที่ สิบใช่ไหมครับ เราก็จะตีครับ มันก็จะตีช้าเนาะเห็นไหมครับ ตีช้าตีเบาด้วย โอเคครับผมก็จะลอง buff อ่า buff ซอเนาะพอดีเอาซอมานะครับ จะเป็นซอเวลสี่นะครับ ลอง buff ดูเห็นไหมครับ เป็นซอคาถาเวลสี่นะครับ เนี่ยความเร็วก็จะเป็นแปดเนาะจากสิบก็จะเป็นแปดก็คือมันจะลดลดลงเนาะยิ่งลดลงมันยิ่งจะเร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้คือความเร็วแปดนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะลอง buff สัตว์นะครับ ก็จะ buff สัตว์เนาะ buff จากัวนะครับทีจากแปดจะเหลือห้านะครับ ลองดูลองตีดูนะครับ เห็นไหมครับเริ่มตีรัวเห็นไหมครับเริ่มรัวแล้วตั้งแต่ห้าเป็นต้นไปจะเริ่มรัวแล้ว แต่ละอาชีพจะมี skill ที่จะเพิ่มการโจมตีเร็วเนาะเช่น Shadow จะเป็นร่างร่างดำนะครับนอน Darkness นะ skill Darkness เลเวลสามนะครับ จากความเร็วห้าจะเหลือแค่สองใช่ไหมครับสองนี่ก็รัวแล้วนะครับสองนี่รัวแล้วนะ เนี่ยครับประมาณนี้แหละแต่ skill นี้จะมีข้อเสียคือจะวิ่งช้าลงนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีแต่จะวิ่งช้าลงเนาะหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งครับ เราก็จะไม่ใช้ร่างดำเนาะ ตอนที่ผมเล่นในสงครามนะครับ ผมก็จะกดยาแดงเนาะเห็นไหมครับ ตอนนี้ความเร็วผมจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะอยู่ที่ห้าเห็นไหมครับ ผมก็จะกดยาแดงเนาะเห็นไหมครับ กดยาแดงความเร็วจะอยู่ที่ศูนย์นะครับถ้าศูนย์มันตีไม่ออกครับตีไม่ออกเพราะว่าความเร็วมันมันมันจะได้แค่หนึ่งเนาะต้องลบ buff ออกนะครับต้องลบ buff ซอออก แล้วก็ตีนะครับ ทีนี้ ความเร็วจะอยู่ที่สองนะครับถ้าเกิดผมกดรีโพนะลองกดรีโพนะครับ เห็นไหมครับ นี่ความเร็วจะอยู่ที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่หนึ่ง เห็นไหมครับ จะตีรัวมากเห็นไหมครับ อันนี้ตอนที่ว่าผม stream ในสงครามนะครับ ผมจะผมจะกด ผมจะ ความเร็วหนึ่งแหละนะครับ ความเร็วหนึ่งเนาะ ก็คือจะมี สัตว์ buff ยาแดงแล้วก็รีโพ ไม่ว่าอาชีพไหนนะครับ กดแบบนี้ก็จะได้ความเร็วหนึ่งเหมือนกัน แต่ข้อเสียคือเปลืองนะครับ เพราะว่ายาแดงมันแพงเนาะ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ ต่อไปครับ ผมก็จะ สาธิตในการใช้ skill เนาะ ส่วน skill ที่เลือกมาของ Shadow จะเป็น skill นี้ครับ skill อ่า Deadly Light นะครับ เห็นไหมครับ มันจะช้าเนาะ ถ้า ถ้าอยาก skill เร็วนะครับ แนะนำเลยว่า ให้เอาโจมตีต่อเนื่องออกใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เราตีสดนะครับ เราก็จะติ๊ก โจมตีต่อเนื่องใช่ไหมครับ แต่นี้ skill ครับ ไม่ต้องติ๊กโจมตีต่อเนื่องแล้วก็เอาออกนะครับ จะทำให้ skill ต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ คืออันนี้คือ skill มันจะช้าเนาะ แต่ ถ้าเราอยากจะให้ skill มันเร็วใช่ไหมครับ ง่ายๆครับครับ คือเราเราต้องเอาเอา mage นะครับ mage ไม้สั้นนะครับ มา skill สองสองเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ skill เอช สองนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ เห็นไหมครับ skill เราจะรัวมาก ศูนย์จุดสี่ วิเหรอ ทำไมทำไมทำไมช้าจัง มันขึ้นอยู่กับชุดเรานะครับ ถ้าเกิดชุดเรา delay เยอะมันก็จะ cooldown ไวนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ลอง Shadow มันไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสับเร็ว เห็นไหมครับ ลองโอเคครับ เดี๋ยวลองเอา skill เอช สองออกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสับช้าเห็นไหมครับ ที่เราเห็นว่าทำไมเราเขาตีเร็วตีเร็วเนี่ยครับ คือเหตุผลมันจะมีแค่สองข้อนี่แหละ ต้องกดของนะครับ เห็นไหมครับ จะตีช้าเนาะ เห็นไหมครับ ตีช้าสับช้าด้วย แต่นะครับ ถ้าเกิดเราเอา skill สองสองเนาะ สองสองน่าจะประมาณเวลแปดสิบกว่านี่แหละครับ ก็คือเอาง่ายเลยนะครับว่า เราเราจะต้องมี mage ไม้สั้นไว้ไว้ประกบตัวเราครับ ก็คือว่าเราต้องเล่นเล่นสองจอเนาะ buff นี่จะอยู่ได้ยี่สิบนาทีครับ ลองดูครับลองดู เห็นไหมครับ เราก็จะสับเห็นไหมครับ สับรัวเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับคือ หลักการในการเล่นตีเร็วนะครับ ตีเร็วสับเร็วเนาะ ครับก็จบไปนะครับสำหรับ การสอนวิธีการตีเร็วนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย